เอาละครับพบในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ ลองขุด raid ดูนะว่าจะดีไม่ดีนะ นะครับ ผมจะใช้สว่านสามหัว เอ้ย สว่านสองหัวสามอัน เออ ก็จะเป็นประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ทำไมถึงมาขุดนะครับ เพราะว่านี่เลย ของใหม่เข้านะครับ เป็นระดับ Mythic นะครับ เป็นระดับที่ไม่เคยมีในเกม Zone โฟร์มาก่อน เป็นขั้นที่เหนือกว่า Ultimate นะครับ ก็ถ้าอยากรู้ status ก็นี่เลยครับ status อันนี้ เอามารีวิวแล้วนะ ผมรีวิวลงคลิปแล้วนะครับ ก็เป็น Hit Attack นะครับ สองร้อยห้า เอส พี สามพัน เอส พี สองพันห้า Hit Def สองร้อยยี่สิบ Spe สองร้อยห้า แล้วก็ Spe Def เนี่ย Spe Def นะ คนลงวอเนี่ยต้องการนะครับ แล้วก็ทางด้านของส่วนหลังนะครับ Hit สองร้อยห้า Cri สิบสองจุดห้า เอช พี สี่พัน เอส พี สามพัน Hit Def สองร้อยยี่สิบ Spe สองร้อยห้า Spe Def อีกแล้วนะครับ การ การ E นะ สองร้อยยี่สิบ นะแล้ว cri damage ผมบอกเลยนะว่า ใส่สองชิ้นแล้วยังมี อ่า อะไรนะ ใส่เซตเนี่ยสองชิ้นก็ได้อีก all attack อีกหนึ่งร้อยและ cri damage เจ็ดจุดห้า ครับผม ผมบอกเลยนะว่าเซตเนี้ย โคตรบ้า ถ้าใส่ผมว่าอนาคตอาจจะมีการเพิ่มเซตออกมาอาจจะแบบในการที่เราตกปลาหรืออะไรเงี้ย อาจจะเขาอาจจะเอาเข้ามา ว่ามันไม่ได้จบแค่สองส่วนแน่นอนต้องจบ น่าจะมีสักเก้าชิ้นหรือไม่ก็หกชิ้นอะไรเงี้ย เนี่ยผมว่าต้องมีต้องมีนะครับเป็นเซตระดับ Mythic เนี่ยแล้วตอนนี้ราคาบอกเลยว่าแพงมากนะครับ ราคาดีด้วยนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับอ่ะ ใครอยากเห็นว่าแบบ ระดับ Mythic เป็นยังไงครับ อืมนี่เลยระดับ Mythic เป็นไง สวย ไปดูตรงรีวิวได้ครับ ไปดูที่ผมรีวิวได้นะ ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มแบบใส่หลายๆชุดแฟร์นะ ดูคลิปที่ผมรีวิวได้นะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะลองขุดดูนะครับ เดี๋ยวเราใส่เซตมันขุดเลยแล้วกัน เผื่อมันเรียกเพื่อนมันมาให้ เป็นไง เดี๋ยวผมจะลองขุดด้วยสว่านสองหัวทั้งหมดสามอันนะครับ ทั้งหมดสามชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะอาจจะตัดตอนที่ว่าขุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ไปฮะ สามอันเลยนะ จัดไป ผมจะแอบเนียนนะครับ เดี๋ยวเขารู้ไงว่าผมขุดอยู่นี่ปุ๊บ แอบขุดเลย ยัง ขุดแล้วโอเคเจอกันนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับสามชั่วโมงเนาะ ไป เอาละครับ หลังจากที่ผมปล่อยขุดไปทั้งหมดสามชั่วโมงนะครับ ก็มาดูกันว่า ได้อะไร ผมรู้สึกว่าดีขึ้น บอกไว้ก่อนอย่างงี้ คือขุดแล้วผมรู้สึกว่าได้ของที่ดีขึ้นครับ ของที่คุ้มไหม ถึงถึงยังไม่ขั้นคุ้ม สว่านเรานะครับ แต่ว่า ผมว่าได้ดีขึ้นจริงๆนะครับ เนี่ย ช่องสามคือผมซื้อมาตอนที่ว่า อ่าหลังอัปเดต patch ใช่ไหม อยู่ที่สี่แสนแต่ตอนนี้น่าจะราคาลงแล้ว ถ้า <laughs> ถ้ามันง่ายขนาดนี้มันได้ทั้งหมดหกอันเลยนะเนี่ย แล้วก็ทางด้านของน้ำเต้าครับน้ำเต้าดำแต่ก่อนราคานี่แพงมากนะผมจำได้ผมปล่อยไปประมาณสามพัน เนี่ยชิ้นเดียวสามพันแต่ตอนนี้น่าจะราคาลงแล้วแหละ นะครับแล้วก็ทางด้านของ skill ครับ เรามาลองดูก็ได้เปิดเปิดสองเปิดสอง อ่ะผมขอรอดูแล้วกันนะสล็อตสามนะครับ สล็อตสัตว์เลี้ยงสาม อ่า โอ้โหราคา <laughs> อาจัด หาจริงครับอันนี้หาจริงหาจริง เออ แล้วก็ผมได้อะไรอีก น้ำเต้าปะ Sandbox Sandbox โอ้โหราคาครับอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งตอนเนี้ย เออ แล้วก็ skill ครับ skill lucky skill lucky อยู่ที่ประมาณแสนสาม อันนี้บวกเจ็ดนะถ้าบวกแปดล่ะ บวกแปดวิราคาหกแสน เรามาดูราคาสว่านครับ ราคาสว่านตอนนี้ สองหัวอยู่ที่ เฮ้ยผมเกือบได้คืนแล้วปะมันผมได้บวกแปดเกียน ได้อันเดียวครับแล้วเรามาดูดีกว่าได้ skill อะไร เออ แล้วก็ได้ลูกแก้วเนาะ อันนี้เหมือนเดิมครับ ก็ยังไม่มานะของแรแต่ว่าอันนี้ก็ ดูดิได้ของตัวละครนะ โอ้โหเซล่าเดี๋ยวไปใส่ให้ตัวเด็กก็ได้ อ่ะ ดู skill ทีนี้ แล้วไอ้คูปองนี่ล่ะ random ผมหาครับ คูปองเนี่ยคูปอง คูปอง คูปองครับ โอ้โหถูกมากแต่มีบอสตัวหนึ่งผมเห็นว่าเขาบอกว่าเป็น beta war ใช่ปะ ในตัวเนี้ย เป็นบอสของเกมหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยเกมหนึ่ง เขาบอกว่ามันอีแล้วมันไกลมากนะครับอันนี้ ก็ลองดูได้นะนะครับ อาจจะซื้อมาลองดูผมได้ของอะไร อาชีพอะไรเนี่ย ซิสเทมมา ผมได้ของ Systema ว่ะ Systema ชื่อ อ่ะผมลองดูเลย skill skill Systema ใช่เหรอ skill นี้เหรอ ประมาณ เอ้ยน่าขายจริง สอง เอ็ม นี่ใช่เหรอ นี่มั้ง ประมาณ เอ้ย สี่ เอ็ม เลยเหรอ เอาดีๆ ขายกันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่เนี่ยนะ ใช่ไหม อุ้ย สี่ เอ็ม เลยเหรอ ทำไปเล่นนะ สี่ เอ็ม เหรอ <laughs> เฮ้ยนี่อาชีพขุดนี้ มานะ ถ้าถ้าอย่างเงี้ย อันนี้มาจริงครับ ถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมได้อะไรลงดีปะ อันนี้บวกเจ็ด เฮ้ย ก็แต่ว่าถ้าอากิโดทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นปะ แต่ส่วนมากก็ไปย่อยเลยหรือเปล่า อ๋อเนี่ยก็หกแสนมีคนขายหกแสน แต่ก็ยังไม่ออกนะ อันนี้บวกแปดผมได้บวกเจ็ดครับ น่าจะประมาณห้าแสน ถ้าถามว่า ถ้าขาย skill ตามราคาเนี่ย แล้ว คุ้มไหม ผมบอกว่าคุ้มนะ ถ้าของที่ได้เท่าเนี้ยคุ้มนะครับ ถามว่าของดีกว่าแต่ก่อนไหม ผมตอบเลยว่าของดีกว่าแต่ก่อนครับ พวกเนี้ยรอกิจกรรมโยกคูณสองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็น่าจะหากันนะครับ พวกของ rare ของ legend ทั้งหลายนะครับ ถ้าถามว่าดีกว่าแต่ก่อนไหม ผมตอบเลยนะ ดีครับ ดีกว่าแต่ก่อนขุดแต่ก่อนเยอะมาก รู้สึกว่าเออมันก็ ไม่ขาดทุนนิดนึงก็ เท่าทุนอ่ะ เออ แล้วก็มากกว่าทุน คือมันไม่ได้แบบว่าเหมือนแต่ก่อน ได้ของที่มันน้อยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า ดีแล้วครับ อย่างนี้ของมาอย่างนี้ดีครับ แต่ว่า สล็อตสามนี่มันออกเยอะเกิน <laughs> เออ ผมก็ไปซื้อมาเหมือนกันเนี่ยตัดเรียกผมมีสล็อตสามแล้ว ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ขุด ในอัปเดต patch ถามว่าดีไหมสำหรับผม ผมให้ผ่านครับ ดีมากครับ โอเค คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมมาลองขุดนะ เผื่อได้ของระดับ mythic นะ อันนี้ก็ <laughs> เอามารีวิวเฉยๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ มันมีเวลาอยู่เจ็ดวันนะครับ ประมาณนี้ ไปรับ ไปรับ เจอกันครับผม